สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ เราเจอกันวันพฤหัสหรือเปล่า วันพฤหัสบดีที่ 22 นะครับ พฤษภาคม 2568 อยู่ในช่วง ใกล้ที่จะสิ้นเดือนเนาะ ก็ 11 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้ว <coughs> Bitcoin ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย ยินดีกับ ทุกท่านนะครับ ยินดีกับ ผลกำไรเนาะ <laughs> ตั้งแต่เทรดมา ตั้งจากเดือนมกราตั้งแต่เริ่มปีใหม่มา เพิ่งจะได้ทุนนะครับ เพิ่งจะ cover ทุนที่ ให้ตลาดไป ก็ตอนที่ Bitcoin พุ่งขึ้นเมื่อวานเนี่ยแหละ โอเค อาจจะมีการอัปเดตนิดนึงนะครับสำหรับ โครงสร้าง Bitcoin เนาะพุ่ง มันมีกระชากบริเวณนี้นะครับ 170,000 ทำ all time high เรียบร้อยนะครับ เป็นไปตามที่คาดหรือเปล่า เนาะชุดนี้อาจจะเป็นเว็บ 4 เพราะว่ามี กระทุ้ง 1 ครั้งนะครับ เอาโครงสร้างเป็น correction flat มุมมอง correction flat 4 อยู่ตรงนี้ A strong B แล้วก็ C เวฟ 4 นะครับ ก็ชุดนี้ ก็เป็นเวฟ 5 เพื่อที่จะขึ้นเวฟ 3 ใหญ่หรือเปล่า หรือว่าอาจจะ เป็นเวฟ 5 นะครับ ถ้าเป็นเวฟ 5 เนี่ย บริเวณ 117,000 นะครับ อาจจะมีปัญหาตรงนั้นเนาะ แต่เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับ เบื้องต้น ยังไม่เจอการ ทุบแรงๆเนาะ ก่อนที่จะจบขาขึ้นอ่ะ มันต้องทุบแรงๆหนึ่งทีนะครับ เพื่อที่จะเป็นเวฟ 4 ตอนนี้ยังไม่เห็นเวฟ 4 นะครับ <coughs> เป็นดีกรีใหม่ น่าจะใช่ น่าจะเป็น สีย่อยตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะขึ้น wave 5เนาะ โอเค wave 5ของ wave 3ใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วย่อ1ทีแล้วขึ้น5หรืออาจจะจบ5ตรงนี้ของถ้าเป็น wave 1อะ ถ้าเป็น wave 1จะลง หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 117,000 นะครับโซนนั้นเนาะจะคาดการณ์ว่าโซนนั้นน่าจะมีปัญหา ถ้าเป็น wave 1แล้วลงแต่เอาคอยเนี่ยมันไม่ขึ้นเลย แล้วถ้า มันเป็นแบบนี้เนี่ยตอนจังหวะม้วนลงอ่ะ อาจจะมีปัญหาละกับเอาคอยนะครับ Bitcoin Dominance ก็ สูบ กันเต็มที่นะครับ ก็เป็นห่วงเพราะว่ามันเป็นบริเวณ all time high เนาะ กว่าที่ Bitcoin จะขึ้นได้ก็ต้องอย่างว่านะครับโอเค เดี๋ยวจะมาซูมย่อยชุดนี้เนาะ Bitcoin มีขึ้นมีลงนะครับมีขึ้นมีลง อย่าไป ซีเรียสเนาะแล้วก็อย่าไป มั่นอะไรให้มากนะครับว่ามันจะไม่ลง แอดดรีมก็เหมือนกันอย่าไปมั่นใจมากว่ามันจะลง แต่ขึ้นเลยนะมันไม่ค่อยเจอเท่าไหร่หลังจากทำ all time high เสร็จนะครับ3 4มอง4จบตรงนี้ นะครับ เคสนี้จะเป็น เคสทำ wave 1เนาะ เคสทำ wave 1ไม่ได้เป็นเคสทำ wave 5นะครับแอดดรีมมองเป็นขาขึ้นแล้วก็เลยชุดที่ขึ้นไปเนี่ยจะขึ้นไปทำ wave 1นะครับ4เพราะฉะนั้นขึ้นไปเนี่ยจะเป็น wave 5เพื่อจะเป็นคลื่น1ใหญ่ ก็จะให้เป็นภาพนี้นะครับ <coughs> ภาพที่จะกำลังจะพูดถึงเนี่ย มันทุบตรงนี้มันขึ้นไปแล้วทุบลงมา มันเหมือน หนึ่งอ่ะมันเหมือนเป็นคลื่นหนึ่งมากกว่า นะครับ เหมือนเป็นคลื่นหนึ่งเดี๋ยวดูย่อเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวดูย่อเท่าไหร่ ตรงนี้4นะครับจุดสิ้นสุดของเวฟ4ชุดนี้ก็จะเป็น คลื่น5เนาะ ชุดถัดไป5ก็ต้องวิ่งเป็นเทรนด์นะครับ หรือเปล่า XRP ทำไมมัน มีกลิ่นอยู่นะพูดถึง เอ๊ะหรือว่า label ผิด หรือว่ามันยังไม่จบเว็บ2ตรงนี้ก็จะเป็น1ฮึบ ฮึบแบบนี้ หรือเปล่า เดี๋ยวมันจะย่ออยู่ ตรงที่หนึ่งอะแต่ย่อไม่ลึกนะครับต้องรอดูเนาะ อาจจะมีขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ ย่อตรงนี้หรือเปล่า แล้วค่อยขึ้นนะครับ ก็นัยยะเนาะนัยยะก็ 117,000 8,000 นะครับโซนนั้นอาจจะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ารูด ฟึบวิ่งรวดเดียว 5-6,000 จุดก็เราก็อาจจะต้องพิจารณา ว่ามันเป็น ตรงนี้เป็นเวฟหนึ่งแล้วก็เตรียมทำ correction ลงไปบริเวณ 95,000 นะครับ เป็นเวฟ2แล้วก็จะไป 200,000 หลังจากนั้น แต่ถ้ามันจบเวฟ5นะครับก็ เราอาจจะต้องพูดถึงเลข7เนาะ 70,000 80,000 นะครับเดี๋ยวค่อยรอดูขาขึ้นชุดนี้ว่าขึ้นแบบไหนเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมาก รอให้เขาขึ้นสุดอะขึ้นยังไม่สุดมันมีอีกนะครับETH เป็นไง ทำไมไม่ขึ้นเลยมันสูบเนาะสูบ แล้วตอน Bitcoin ย่อด้วยนะทีนี้ตอนขึ้นไม่ขึ้นนะครับ อาจจะลาเบลผิดเนาะสำหรับ XRP ผม เสียวว่ามันจะ ลงยังไม่จบขาลงนะเนี่ย อาจจะไม่ใช่คลื่น3สำหรับ XRP เนี่ย มันเป็น X wave หรือเปล่า ชุดนี้เป็น X หรือเปล่า อาจจะมีมุมมองแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นมุมมองนี้ก็ มันจะลงอีกนะครับ ก็ระวังเนาะ เดี๋ยวให้ Bitcoin ขึ้นสุดเดี๋ยวมาดูมันจะเอายังไงเนาะมันจะเอายังไง ก็เดี๋ยวมา IOST ท่านผู้ชมขอมานะครับ IOST ไม่ค่อยได้ดูเหรียญนี้เลย Layer 1 ไม่ค่อยได้ดูนะครับ สวยมาก ลงมาลึกมาก อ้าวเขาไม่ได้เป็นเทรนด์นะครับ ไม่ได้วิ่งเทรนด์เนาะ3สวิงนะครับชุดนี้ ชุดนี้3สวิงเนาะ เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ หรืออาจจะเป็น1 1 2 3 4 5เอ้ยหรือเป็น Impulse ชุดนี้ไม่ทำหาย 1 2หรือเปล่า ผิดถูกขออภัยนะครับผิดถูกขออภัยไม่ มันต้องใช้ประสบการณ์ กับเหรียญด้วยเนาะต้องมี ความรู้เรื่องพฤติกรรมบางเหรียญเฉพาะเหรียญด้วยนะครับ แอดดรีมไม่ค่อย ไม่ได้เทรดเหรียญนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้จัก หรืออาจจะเป็น Impulse เนาะ1 2มันปรับนาน1 2ปรับนานก็เลย มองเห็นเป็น3สวิงก็ได้อยู่นะครับ <coughs> ถ้ามองเป็นเทรนด์เนาะ ถ้ามองเทรนด์ถอยมาเท่าไหร่ 78.6 และลึกกว่า ก็อยู่ระหว่างเนาะ ถ้าสมมุติว่าเป็นขา C มันจะวิ่ง5 1 2 3แล้วชุดนี้คืออะไร ถ้ามันเป็นเว็บ2ถ้าเขาจะจบขาลงเนาะ มันก็อยู่บริเวณอ่ะมันอยู่ บริเวณสำคัญแล้วด้วยนะครับ ถ้าจะขึ้นเนาะ เดี๋ยวขอข้ามก่อนเดี๋ยวขอไปดู ข้อมูลพื้นฐานก่อนของ IOST เดี๋ยวแอด มาดูให้นะครับ เดี๋ยวจะดูให้อีกทีเนาะ โอเคไหม เดี๋ยวรอดูย่อเนาะ Bitcoin รอดูย่อ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ จะพูดอะไรดีไหม ไม่น่าพูดอะไรหรอก ท่านที่ถือได้ต่ำ เก็บสปอตมาตั้งแต่ 60,000 70,000 60,000 มันต่ำกว่าโลมันต้องเป็นรอบก่อน สำหรับท่านใดที่ได้ 70,000 เนี่ย น่าจะต้องถือต่อเนาะเผื่อมันลงไม่ลึกนะครับ ถือไป 200,000 โฮน่าจะโฮได้อยู่ ฮอตเลอร์ แต่ถ้าได้สูงก็ ต้องระวังบริเวณ 117,000 นะครับ 7,000 8,000 ต้องระวังจุดนั้นเนาะ เดี๋ยวเราดูวันนี้นะครับเดี๋ยวแอดดีมาอัปเดตให้ต่อเนาะ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับคำเตือน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดีเนาะสวัสดีครับ